เสียใจทั้งประเทศ สื่อดังเปิดภาพ แฟนบอลเวียดนาม ผิดหวังหลังชวดแชมป์ ต้องบอกว่าการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง เป็นรายการที่มีความหมายกับบรรดาแฟนบอลชาวเวียดนามเป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นถ้วยแชมป์ที่จะประกาศว่าพวกเขาเป็นเบอร์หนึ่งในย่านอาเซียนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องพบกับความผิดหวังเมื่อไม่สามารถทำได้สำเร็จหลังเป็นฝ่ายพ่ายให้กับทีมชาติไทยไป ศูนย์ถึงหนึ่ง ในการบุกเยือนนัดที่สองทำให้รวมสองนัดเป็นทัพช้างศึกที่สามารถหยิบถ้วยแชมป์ไปครองได้สำเร็จถือเป็นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันและเป็นแชมป์รายการนี้สมัยที่เจ็ดในประวัติศาสตร์ โดยทาง วี เอ็น Express Press สื่อคุณภาพของประเทศเวียดนามได้ถ่ายทอดความรู้สึกของบรรดาแฟนบอลที่ต้องผิดหวังกับผลการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยการเดินทางไปบันทึกภาพบนถนนเลอลอย เขตหนึ่ง ของนครโฮจิมินห์ที่มีการตั้งจอยักย้ายเพื่อให้แฟนบอลได้รับชมกันแบบสดๆซึ่งในจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยกดประตูสุดสวยให้ทีมชาติไทยออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ ในนาทีที่ ยี่สิบสี่ และกลายเป็นประตูสำคัญที่ทำให้ทัพช้างศึกเป็นฝ่ายเอาชนะเวียดนาม หนึ่งถึงศูนย์ และทำให้แฟนบอลหลายรายกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ สำหรับทัพดาวทอง ทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จในรายการลูกหนังอาเซียนคัพด้วยการคว้าแชมป์สองสมัยในปี สองพันแปด และ สองพันสิบแปด หลังผ่านเข้าชิงชนะเลิศทั้งหมด สี่ ครั้งจากทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง